สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว iphone 13 Pro Max กันนะคะ
สีอะไรคะ สีทอง
สีทองค่ะ
นี่นะคะ กล่องของมันนะiPhone รุ่นอะไรนะลูก
รุ่น iPhone 13 Pro Max ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราเปิดดูด้านในกันดีกว่านะคะ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือ ติดฟิล์มกันกระแทกมาแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นสายชาร์จแบตมาให้ แต่ว่าอะแดปเตอร์ต้องซื้อนอกเนาะ แล้วก็นี่ข้างๆ กล้องนะคะ จะเป็นกล้อง3ตัว เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นปุ่มข้างเปิดปิดเสียงนะคะ ก็ โอเคเลยเนาะ ตอนนี้เนาะ ชอบไหมคะ?
ชอบค่ะ